พ่อ
อ่าพอยัง
เอาเร็ว
อ่าโอเคพอแล้วเอามัดก่อนเอาเร็ว
Tewnew Channel
สวัสดีครับสวัสดีครับออเนียสวัสดีค่ะพี่เมย์วันนี้เรามีอะไร
สวัสดีค่ะ ลูกโป่ง
จะมาเล่นให้เพื่อนดูนี่คือ
ลูกโป่ง
ที่สูบลูกโป่งค่ะไหนดูสิอ่าแกะออก
เฮ้ยอันนี้แกะแล้วเนี่ยอ้าลูกโป่งเล็ก
อ่า ไหนโอ้ลูกโป่งจิ๋วมีขนมด้วยเนี่ย
ไว้กินไหนอยากกิน
มีขนมด้วย มีลูกโป่งจิ๋วมีสีอะไรบ้างลูกโป่งเนี่ย
สี
อ่ะ
แด
อ่า
ง สีเขีย
อ่า
ว สีชมพู
อ่า
สีแดง สีเขียว
นี่
มัดผมมัดผมมัดผม
นี่ล่ะ นี่ล่ะนี่
มัดผมทำไมสีเหลือง
อ่าสีแดงสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีเหลืองอันนี้ลองเป่าอย่างนั้นก่อนสิเป่าได้ไหม
อุ้ยมีกล้วยใบ
ไหนพี่เมย์ เป่าได้ไหม ไม่ได้มีขนมด้วยนะอ่ะไหนเราเรามาลอง นี่ทำอย่างนี้ค่ะไหนเอานิวให้เพื่อนดูสิ
เสียงปุ๊บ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 
ไหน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 
ก็มันมีที่ดู
อ่า ที่สูบลูกที่สูบนี่ค่ะเป็นที่สูบเนี่ยค่ะ
เสียงอะไร
นี่ที่ใส่ที่ใส่ลูกโป่ง
แกะเลยนะ
ได้
ย่าขอแกะขนมเลย
นี่นี่นี่สูบลูกโป่งก่อนเนี่ยนี่ค่ะ
ย่าขอแกะขนมเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยแกะค่ะนี่เราสูบลูกโป่งก่อนดีกว่า เอาพี่เมย์มาใส่ค่ะใส่ได้ไหม
เออเออใส่ไม่ได้
อ่า
ได้ค่ะ
ที่สูบลูกโป่งจิ๋วสำหรับเด็กใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวใส่ก่อนเอานิ้วใส่ก่อนครับ
ใส่
อ่าอันนี้เราใส่เอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูสิมันจะใหญ่ได้แค่ไหนนะ ที่สูบลูกโป่งจิ๋วสำหรับเด็กน้อยนี่ค่ะ ว้าว
พอไหม
พอไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีก
แตกมากเลย
เอาอีกดูสิจะใหญ่แค่ไหน อุ้ยสูบได้ด้วยอ่ะ
พอพอ
พอแล้วเหรอแข็งย่างแข็งย่างจับดูสิโอ้ เอาพี่เมย์จับจับแล้วก็ดึงออก
ว้าว
เออเอามัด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 กันมัดกัน มัดกันมัดกัน
แต่
นี่ค่ะเราใส่อย่างนี้ใส่เรียบร้อยพี่เมย์จับ
จับ
เอามือนู้นจับอ่าแล้วก็อันนี้สูบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเอ้ย อู้
กลายเป็นสีขาวเลยอ่ะ
อู้ อู้ อู้อู้เอาใหญ่ๆสิมันจะใหญ่ไหม
เนี่ยมันกลายเป็นสีขาวกลายเป็นสีขาว
ใช่ใหญ่แค่ไหนนะ
เดี๋ยวกลายเป็นที่นู่นเลยพอยัง
พอไหมพอยัง พี่เมย์พอยัง
พอแล้วยัง
ยัง
โอเค
เอาอีก
พอพอพอ
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมัดก่อนครับ
เอา ดึงออกดึงออก
อ้าวเอานิ้วจับ
อ่าจะหลุนจะหลุน
อ่าเอานิ้วมัดก่อนครับมัดก่อน
อู้รั่ว รั่ว รั่ว
ไม่
รั่ว
อ่าต่อไปสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวจับค่ะ อ่าอันนี้ก็สูบอุ้ย <laughs> ค่อยๆค่อยๆนี่โอ้
สีเขียวน้อยจังเลยอ่ะ
สีเขียวน้อย โอ้สวยนะเนี่ยสีเขียวใช่ไหม
สีเขียวโตแล้วพอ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 
เอาอีกเอาอีกอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย โอเค เอามัดก่อนมัดก่อน
ออก
เอาเนียวมัดเอาเนียวมัด โอเคเดี๋ยวให้เนียวมัดก่อนนะ
หนูกลัวจ้ะ หนูกลัวจ้ะ ทำไมก่อนทำ
อุ้ย ต่อไปสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองอ้าวเอาเอานิ้วเอานิ้วลองจับบ้างพี่เมย์ลองสูบบ้างได้ไหม เอาพี่เมย์ไม่สูบสูบปะ
ลูก
อ่ะพี่เมย์ลองสูบเอานิ้วลองจับดูบ้างอ่าทางนี้ครับ อันนี้จับตรงนี้อันนี้จับตรงนี้เอออ้าว อย่าบีบนะเดี๋ยวแตกอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs>
พ่อพ่อ
อ้าวพอเหรออีกสิเอาใหญ่ๆเลย
พ่อ พอแล้ว
โอ้ยพอยังโอเคเอานิ้วมัดก่อนเอานิ้วมัดก่อน
พอแล้ว
สีแดง อ่ะเอาใหญ่ๆเลยลูก เป็นสายเนาะนี่ใช่ไหมเป็นสาย อย่างนี้ค่ะอ่า
ไม่ใช่มันมาดูดูขึ้นลูกโป่ง
เอาดูดขึ้นลูกโป่งมันปั๊มขึ้นใช่ไหม
พ่อ
อ่าพอยัง
พอแล้ว
อ่าโอเคพอแล้วเอามัดก่อนเอาเนียว อ่าเนียวมัดก่อนเอาเนียวมัดกันอ่าอย่ากัดอย่ากัดมัดกันมัดกัน
อย่ามาแตก
เออต่อไปมีอะไรอีกนอกจากลูกโป่ง
ลูกอมลูกอม
มีลูกอมนี่ค่ะอาแกะอาแกะกันเด็กๆแกะวางนี่
หวานหวาน
ระวังร่วงระวังร่วงนี่นี่ไม่ฉีกแล้วฉีกแล้วนี่ไง
มือรัก มือรักเหรอ
เอาวางตรงนี้วางตรงนี้ ระวางร่วงค่ะ
อ้า
อุ้ยอุ้ยมีสีอะไรบ้างลูกอม
ว เฮ้ยดาวดาว
โอ้ยเป็นดาวหัวใจ
หัวใจสีแดง
เอาแยกสีดิอันนี้หัวใจสีขาวเป็นยังไง เป็นยังไงรสชาติพี่เมย์กินสีอะไรไปไหนดูลิ้นหน่อย ยมพูอันนี้ว่ะ <laughs> กินดาวอ่ะเรียงสีดิเรียงสีแยกสีกันค่ะพี่เมย์สีเหลืองก็อยู่แต่สีเหลืองอ่าอ่าสีขาวก็อยู่แต่สีขาวสีส้มก็อยู่แต่สีส้มสีเขียวอ้าว สีขาวสีฟ้าสีเขียว
สีเขียวรักกันดิ
ขาวฟ้าเขียวส้มเหลืองอ้าวมีกี่สีเนี่ย อะไรเยอะสุดสีเหลืองใช่ อร่อยไหมมันเป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
และนี่คือลูกกล้วย
อ่านี่คือรูปกล้วย
มาไว้ตรงนี้
อ่านี่คือรูปอะไรสีฟ้า รูปดาว
อร่อย
อร่อยเหรอ หนูกินสีอะไรไปหนูกินดาวหมดแล้วเหรอเนี่ยปาก ฮะ หนูกินไปสองอันแล้วเหรอ
อืม
อันนี้กี่อัน อันเดียวพี่เมย์กินสามอันละเนี่ยอันที่สามกับพี่เมย์ไปกินกล้วยดูสิ เป็นยังไงรสชาติเป็นช็อกโกแลตหรือว่าอะไรข้างใน
รสนม
รสนมอ๋อดูอันเดียว <laughs> เป็นยังไงมันเปรี้ยว
รสสีฟ้าเป็นกล้วย
มันเปรี้ยวเหรอหรือไง อ๋อเปรี้ยวพี่เมย์ไม่เปรี้ยวอ่ะ คนละรสชาติกันเหรออ้าว <laughs> ระวัง โอ๊ย ลูกโป่งแตก แล้วเป็นยังไง อันนี้เป็นรสส้มเหรอ
อร่อย
อันนี้เป็นรสส้มเหรอ อ๋อ
เป็นรส
อันนี้เลยเปรี้ยวเหรอ
เป็นรส
อันนี้รสนม
รส
รสส้มรสไหน
รสสไปซ์รสสไปซ์
เออ
อ้าวแม่ลิดำไป
คือรส
รสนม
ฮะ รสนม อ๋อ โอเคสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องออเนียกานะตังเมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ